เอามาจบยัง
เอ้าเริ่ม
จบแล้วก่อน
Get ready, five seconds.
จบแล้วตามนะ
เก็บไว้อยู่
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. All right, soldier. Mark a drop point for your squad.
ไอ้ที่เจ็บ
โรง
มีคนลงได้
โล่ง
โง่ ไปลงเอานี่กันหมดแน่เลยของฟ้า
Fog is lifting. Watch for enemy movement.
แล้วตัว
Enemy surveillance has eyes on the area. Go prone or get underwater to avoid their scans.
เต้เซล
Tacticals here. Enemy scans active. Stay low.
ประสาทบานเลย
มีเหรอ
มีไหม
Enemies detected. Location marked.
คือแบบนี้
ไม่มี
โตหล่อนะบอกประธานอาจจะนอนอยู่ก็ได้พี่โต
เออ
ตังค์มีสองหมื่นซื้อโหลดได้แล้วนะ หักดามเลยเรือ
I need launcher ammo.
เซลลกล่องเซลลกล่องพี่บอย
นี่นี่แล้วเดี๋ยว
ไอ้กล่องกล่องกับกล่อง กระสุนพร้อมกัน
Hostile U A V in the area.
มาแล้วอันนึงนะเดี๋ยวเก็บต่อไม่ได้ เดี๋ยวเซลลแบบ นี้กล่อง
Gas is inbound. Bounty target group has been marked. Kill them all.
Enemy U A V active.
เอาลง
Friendly loadout drop on the way.
ยิงนะนู่นนู่นฝั่งนู้นยิง สองร้อยเมตร
Enemy U A V overhead.
ยูนิเวอร์ยิงเหรอ
Your team is in the safe zone.
นู่นยิงมาสาม
ไปลุย
เก็บโลจอน
Enemy U A V active.
สว่าง
Enemy U A V overhead.
เอาเอาหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ย
Cover.
Loadout drop headed your way.
โดนเอาลง
Hostile U A V in the area.
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเออติดอันนี้อยู่
No hits. Go again.
กูละเซ็งเลย
Bounty targets are down. Well done.
Our U A V is orbiting the area.
Time for vengeance. You're redeployed.
มา
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
คน
เฮ้ยวางตรงนี้ไปเร็วไหนพี่โตอยู่ไหน
มาสิไอสัตว์เจ้าเหรอ
พี่โตโตฟัง
ไอสัตว์เจ้าเหรอ
We've located the rest of them.
พวกมันมา
เราโลเร็ว
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
Enemy U A V active.
Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them.
เอาโหลดไว้ใครมีกล่องกระสุนบ้าง
บอยมี
มีมีมี
เอาหน่อยกระสุนหมด
เอาเอาเซลลไว้ด้วยเซลล
ทีละคนทีละคน
Hostile U A V in the area.
เก็บเก็บ
เก็บยา
เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยนี่ดาวเฮ้ย
สโมกสโมก
You're a hard bastard, you'll make
มันดาวเหมือนกันสามมัน
สแกนก่อนบอลสแกนแล้วบอลสแกนอยู่บอลสแกนอยู่
Enemy dropping into the A O.
สแกนแล้ว
เฮ้ยตัวหลังมองหลังมอง
Target down.
ต้องโหลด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 
ฮะ
โหลดวิ่ง
เฮ้ยโดดลงมาพี่โตหลัง
เฮ้ยหลังอุ้ย
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
โตจุบไปบอลมีเซลให้อะไรจุบเลยจุบเลยอันนี้เซลวางเนี่ย
อุ้ยข้างบน คนไทยด้วยไอ้สัตว์
แป๊บเดียวไม่ได้พี่โตกูโดนเยอะ
<laughs>
เฮ้ย
ข้างล่างมาข้างล่างมาพี่
ไอ้ข้างล่างข้างล่างบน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 แล้วตัวนึง
ผมผมหนีแล้วนะ
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
มันเข้าไปหาเต้ละ เฮ้ยมาไปสามบอยแล้ว
ไม่ซ้ำ เหี้ยเอ้ยใส่กันเนียนๆซะหน่อยมาดูแล้ว
We are returning
สองตัวนะ
Earned
คนไทยด้วย ต่อแตกตัวนึงอีกตัวนึงเกือบแตก
โอ้โหไม่ตายอะไรวะ มันต้องมาเล่นหลังผมแน่เลย
โอ้ยเอามีคนนึงพี่โต
นี่อ่ะ
มีมีมี
Marked remaining operators from that squad.
วิ่งเข้าตึกแล้ว
Hunt them down. Your squad mate's back on station. Good work.
Enemy U A V overhead.
นี่ข้างล่าง
เฮ้ยโอ้โหไอ้สลัด จังหวะแม่งพอดีเลยนะ
นี่นี่
Got gas.
เฮ้ยกูล็อกเหี้ยคนไทยอีกแล้วกู
มันน่าจะมาขึ้นเล่นผมอะ เอาลบก่อน
ไอ้วันเอาเต้ไป เหี้ยต้องโหลดครับมันมีไงด้วยเลย เต้แอร์ไซด์ลงเออตรง
Get ready. You're redeploying.
ต้อง
Move to the safe zone.
ตึกเต้เล็งว่าประมาณขอบตึก ไปโตมา
Your squad mates is redeploying. Well done.
Enemies deployed a bomb drone. Enemy U A V active. Hostile U A V in the area.
โดน
Friendly precision airstrike inbound.
เล่นอยู่ล่างนี้
ตัวเนี่ย
อยากไปโตตรงไหนนะหาไม่เจออ๋อฝั่งนู้นเยอะๆไปโตมันตามแล้ว
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
โอ้จะตายจะตายแล้ว
กูไม่ได้เก็บแล้วโหลด
You have reinforcements inbound.
แม่งให้จะเลยพกวะ
ถ้าไม่แบบนี้หายาก
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
เฮ้ยขวามองขวามองขวามอง ผมมองยาวเลยมองยาวเลย
เดี๋ยวลงก่อน
ไม่มีสโมกด้วยผม ผมมีกล่องกระสุนให้นะ
Kill confirmed. We located the rest of them.
ข้างบนเหรอพี่
ไม่มีเกาะมีกล่องเกาะปะ
มีมีมีครบอ่ะ
Hostile located.
เปิด
อ้าว
Enemy U A V overhead.
ขึ้นไม่ได้
บนมีนะ
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
บนบนกรุบกรุบอยู่ข้างบนบนหัวเราเลย
Enemy dropping into the A O. Your squad mate is redeploying. Well done.
คนอยู่เยอะ
ยิงอยู่ข้างบนนั่นน่ะอยู่
บนหลังคาบนหลังคามีบอยเห็นนะบนหลังคามีมีคนบินมาพี่โต
ไอ้กล่องกระสุน
Enemy U A V active.
เฮ้ย
โดน
Visual on the enemy. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
มีโดนไม่โตดาวดาวดาวเฮ้ยหลังเข้าเข้า
Resurgence win. Target down. Marking the rest of them.
ไอ้เหี้ยทุกสิ่ง
Fire sale's done.
ข้างล่างดาวไป
Prices are back to normal.
ไม่ตัวพี่โตวิ่งเสียงวิ่งมา
Your squad mate's back on station. Good work.
Enemy U A V overhead. Hostile U A V in the area.
มีใครบินมาวะมีคนบินมาเอ๊ะ
ผมผมเปลี่ยนปืนกัน
Gas is inbound.
ไปมาแล้วโอ้หลายตัว
เป็นเรื่องขอโหลดก่อน
โดดลบลบลบขึ้นไปไม่ได้ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
ไม่มีที่ขึ้น
พี่บอย
Enemy U A V active.
โอ้บนมาเลยพี่บอยสามสี่ตัวเลยพี่
Advise you move to the safe zone now.
ตาย
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
ไอเด็กที่ยิงน้องผมไม่มีเลย
ผมผมยับเลยผมว่าไม่มีพี่
Kill confirmed.
เฮ้ยมีคน
We've located the rest of them.
โอ้ยโอ้พี่บอยสองข้างเลยโดนกดแล้วพี่ดำน้ำบอยขึ้นไปโดนเลยนะ
ออกไป
ขึ้นได้ขึ้นได้พี่ขึ้นมาแล้ว
ผมโดนกด
Enemy U A V overhead.
ยิงกับผมยิงกดหน่อย
Hostile U A V in the area.
เข้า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 ตึกนี้
บีบ
มาเก็บกล่องหน่อย
Small caliber rounds marked.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
แป๊บแป๊บแป๊บเหยียบวงบีบพี่
ผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้วผมจะโยนกล่องนะกระสุนไม่มี
ต้องต้องต้องโยนต้องโยนมันมีกล่องแบบอยู่
ข้างบนเหรอ
Enemy U A V active.
น่าจะวัว
ในท่อ
ในท่อเหรอ
ใช่
โยนเลย
Enemy U A V overhead.
There are twenty-four enemies active. Kill them all.
ขึ้นบนเต้
ผมมีโดนอยู่วงอีกสิบเก้าวิ
Recon drone online.
Friendly recon active.
ตึกนี้มีมาสามที่สามตัว
Enemy soldier incoming.
เฮ้ย ดาว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยิงฝั่งฝั่งนู้น
เข้าเข้าเข้า
ยิงอยู่สามตัว มันสองตี้นะมันจะยัดสองตี้พี่โตหลังนี้หลัง
ตัวนี้
ตรงนี้สองตัวนะพี่โตระวังนะ
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่ตรงนี้
สองตัวสองตัวสองตัวพี่โตสองตัว
เฮ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดน
ตัวไหนมาตัวไหนมา
คน
พร้อมยัง
เฮ้ย ลืมดูวง
บอกอยู่มาเต้
เฮ้ย นี่ อุ้ยอุ้ย
เอา
Hostile U A V in the area.
โดนไม่รู้กระดาไปแล้ว
ข้าง
Enemy U A V overhead.
ข้างบนข้างบนวิ่งกลับเลยพี่
บนหัววิ่งอยู่
ไปดิข้างหน้ามาหน้ามา
บอกแม่ หนีไปไหนก็ตายตัด
เฮ้ยเราเต้ อุ้ยหลังมา
โอ้ยโดนยิงหลัง
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
โอ้ยนี่ล่วงเลยบนหลังคาพี่โตหลังคา โอ้บนหัวระวังด้วย
ผมสโมกก่อน
ยิงกระสุนเลือดเลยไอ้เหี้ยเกาหลี รู้อ่ะคุกปิดแล้วกูเอาแย่กูชีวิตเหงาแย่ แบบนี้ไม่มีกล่องแดงให้หรอวะ ข้างบนมันจะลงไปแล้วล่ะพี่เพราะ แบบ เต้หน้ากากพี่มีอะหน้ากากหน้ากากใหญ่พี่มีอยู่นั่นแหละ
ไหนวะ
นั่นแหละซ้ายมือหนึ่งซ้ายมือซ้ายมือ
นี่พี่โตเก็บเลยผมเก็บไม่ได้
เอ็ม สี่กับ เอ บี เอ เออยู่
น่าจะ
Gas is closing in. Ten are left. Keep the pressure on.
โบดโบดยิงอยู่
มีเสียงข้างใน
สไนอยู่ซ้าย
Move to the safe zone.
โตแกไปยืนเนียนต้นไม้ก่อนดิ เข้าเข้าทำพร้อมกัน วิ่งขวาน่าจะดีกว่าปะ ปืนสั้นนะปืนสั้น
ขึ้นขึ้นขึ้น ไปแม่งยิงไปก่อน
คุณระวังนะระวังซ้ายยิง มันยิงกันตัวปับปับเลย
ชุบเพื่อนอยู่นี่ W ที่ W
เพื่อนแล้ว
มาตัวนี้
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเต้เราโดนเราโดนมันผมมาข้างหลังเราดักได้เลย
รอรอรอนี่บนฟ้า
Enemy marked.
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
ข้างล่าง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 สองตัว
โตรอบหนึ่งโตรอบไปหนึ่ง
มีคนมาแล้ว
ตึกเราอ่ะ
Happy to help, mate.
ปล่อยมันยิงไหมปล่อยมันยิงไหม
Got gas moving in.
เรารอดักอยู่
สองหนึ่งหนึ่ง เต้สองหนึ่งหนึ่ง
Head to the safe zone now.
มันเหลือที่ละหนึ่ง
ข้างล่างตึกเราไม่รู้ว่าตายหมดยังผมยิงไม่แตก
เต้รอดักเลยเพราะว่า
รอเลยรอเลย
ผมบีบข้างหลังระวังเลย
เราดมวงได้ร้อยมันเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยยิงมัน
น่าจะอยู่ใต้บ้านเราอ่ะ
ปล่อยมันเต้ปล่อยมันมันต้องขยับออกนอกอยู่ดีเราดักฝั่งขวาเลยนั่นแหละเงาเลยเต้ระวังเงาเงามีเงา
เราดมวงก่อนได้ร้อยมันเข้าไปก่อน
ประตูอยู่ตรงหน้าเต้ดิประตูหลังบ้าน
หน้ากากเก็บสองอันได้บ้างไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยนี่
Hostile U A V in the area.
ตัวนึง
เดียว
จำดูเว้ย
เฮ้ยมันไอ
ปล่อยเลยปล่อยเลยลงไปลงวงไป
ต้องต้องยืนห้ามซ้อนกันมาก
Throwing Semtex.
นี่ขวา
ขอแขนโต้ปั๊มโต้ปั๊ม
They're gunning for me.
ไอ้เหี้ยเอาไอ้ทำมือฟาดเขาไอ้สัตว์เอ้ยหลอนหลอน